แบกความคาดหวังไว้เต็มบ่า เจ็บจี๊ดเมื่อคนที่คุณหวังดี ไม่เคยเห็นคุณค่าในธุรกิจเลยสักนิด ไปเป็นเพื่อนหน่อย สัมมนานี้จัดใหญ่เลยนะ ขับรถไปรับส่งให้ แถมเลี้ยงข้าวฟรีอีกนะคำชวนแบบนี้หลายคนพยักหน้าตอบตกลงทันที ไม่ใช่เพราะสนใจธุรกิจค่ะ แต่เพราะรู้ว่าไปแล้วต้องได้ของติดมือกลับบ้านแน่นอน รู้ทั้งรู้ว่าธุรกิจนี้ไม่เอา แต่ของฟรีต้องมา บางคนมีนิสัยแบบนี้ไปทุกงานไปทุกสัมมนาไม่เคยขัดเพื่อน เพราะมันคุ้ม มีข้าวฟรีให้กินทุกมื้อ นั่งห้องสัมมนาหรูโรงแรมดีๆ ได้สินค้าตัวอย่างกลับบ้าน แบบไม่ต้องควักเงินซื้อเอง เพื่อนออกค่าเดินทางมีรถรับส่งถึงที่ ไปนั่งรอของแจก ถ้าจับรางวัลมีชื่อก็ยิ่งฟิน แต่พอถึงเวลาต้องฟังธุรกิจ เบื่อไม่สนมองหาแต่ทางออก เลือกนั่งหลังห้อง มือถืออยู่ในมือเล่นเกมบ้าง ไถ ติ๊กต็อก บ้าง ดู YouTube บ้าง สนใจทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่พูดบนเวที พอถึงช่วงพักเบรก วิ่งไปหน้าสุด กินข้าวกินขนม กาแฟจัดเต็มค่ะ แล้วเดินกลับเข้าห้องประชุมด้วยท่าทีเซ็งๆ แต่ถ้าพิธีกรประกาศแจกรางวัลเท่านั้นแหละ ตื่นเต้นขึ้นมาทันที นั่งลุ้นตัวโก่งว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวตัวเอง แต่พอจบงานเดินออกจากห้องไปเงียบๆ เหมือนไม่เคยมา นี่คือความเจ็บปวดของคนที่ทำเครือข่ายที่ต้องเจอ เคยไหม ลงทุนชวนเพื่อนมาทำธุรกิจเครือข่าย อธิบายจนปากเปียกปากแฉะ หวังว่าเขาจะเปิดใจลองดู พอมีสัมมนาดีๆ ก็ตัดสินใจ ควักกระเป๋าจ่ายให้ เพื่อนแค่ยกกระเป๋าตามมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนั่งหลังห้องค่ะ ไม่ฟังไม่สนใจไม่จดสักคำ ก้มหน้าก้มตาเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์ในมือถือ พักเบรก รีบไปดื่มกาแฟ กินขนม อาหารหรูอย่างเต็มที่ ของแจกต้องมา กระตือรือร้นเป็นพิเศษ รีบนั่งลุ้นของฟรีค่ะ จบงานเดินออกไปเงียบๆ เหมือนไม่เคยมา คุณตั้งใจพาเพื่อนไปเปิดโลกธุรกิจ หวังให้เขาได้เห็นโอกาสแบบที่คุณเห็น หวังว่าเขาจะเข้าใจว่านี่คือเส้นทางอนาคต แต่มันกลับกลายเป็นว่าคุณต่างหากที่ต้องจ่ายทุกอย่าง ทั้งเงินค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าร่วมกิจกรรมสัมมนา ทุ่มเททุกอย่าง แต่เขากลับไม่เห็นค่ามันเลย และที่แย่กว่านั้นก็คือบางคนมาแล้วไม่ได้แค่ไม่ทำ แต่ยังไปพูดต่ออีกว่า ธุรกิจเครือข่ายขายตรงก็แบบนี้แหละ เหมือนตัวเองเป็นเหยื่อ ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาต่างหากที่ได้รับทุกอย่างไปฟรีๆ ลงทุนผิดคน เหนื่อยเปล่า เสียเวลา เสียเงิน เสียโอกาส ถึงเวลาหรือยังที่จะหยุดพยายามดึงคนที่ไม่ใช่ แล้วหันไปหาคนที่มองเห็นคุณค่าด้วยตัวเอง ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่เรื่องของการลากคนที่ไม่สนใจ แต่เป็นเรื่องของการเลือกคนที่อยากเดินไปด้วยกันจริงๆค่ะ